มื้อนี้มาตามแม่เขียวน้อยเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่าโทรศัพท์หาย เพิ่นก็เลยมีผู้เฒ่าสองคนก็เลยซื้อให้เพิ่นเลขรหัสโทรศัพท์ 4646 จะเป็นตัวใดงวดต่อไปติดตามแม่เขียวกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวคร
ค่ะ สวัสัดี
บ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
แม่เขียวให้โชค FC เด้อนะครับเลขเขาคักเขาแน่เนาะ4646นะครับเป็นรหัสโทรศัพท์ที่แม่เขียวเห็นหายเนาะ
แม่นจ้า
ภูมิเจ้าที่เพิ่นตากับยายเอาโทรศัพท์มาให้ใหม่บอกรหัสพร้อม4646เด้อนะครับ
นั่นน่ะ
มารวยกันให้ 4946เบอร์โทรที่หายอีกนะครับก็คือ
4646เด้อ
มันก็ 7746
7
7746อีกพี่น้องเอ้ย
46คักแน่เนาะสามหม่องสี่หม่อง
คักสามหมองสี่หมอง
<laughs>
หมอรวยก็ถามอายุถามยังว่าพี่น้องว่าคือเว้าหลายๆแท้เลย
เออมีแต่46 พุ่นน่ะเห็นบ่46 46เต็มอยู่1 2 3 4 4 จุด
เขาก็คือว่าเนาะเขาก็ต้องรอบคอบจักหน่อยว่าล่ะบางคนเพิ่นก็ว่าหาเพิ่นมีโชคอายุอิหยังเขาก็ต้องถามไปแต่ว่า46นี่นะลง3
ค่ะ
4จุดเท่านั้นนะ
4จุด
นั่นน่ะ
เลขมันออกยังก็เหรอ
มันออก 246
246
ป๊าดบ่ได้กลับตัวนี้แหม
บ่ได้เลขบ่ได้กลับเลย
246 บ่ได้กลับเลย
2
ผู้บอกนี่โชคเท่าใดครับมีโชคเท่าใด
ได้50 บาท
โอ้ใครก็บ่
คือสิน้อยเท่าใด
<laughs> มัน
มันจั่งใดบ่แล้วเนาะ
มันงบ
ทุนเนาะทุน
งบ
จ้าทุน
เนาะ
เพิ่นน้อย
บ่มีทุน
ครับก็คือว่าเราไม่เกี่ยวกับไปรับจ้างเนาะ
50ก็ดีแล้วล่ะ
ไปเฮ็ดโรงงานเลย
แม่นเฮ็ดโรงงาน
50 ก็
เพิ่นก็
นี่ล่ะ
ดีแล้ว
คือว่าเงินทุนก็บ่มีนะเพราะว่าก็ต้องเฮ็ดงานต้องค่าใช้จ่ายไปโรงงานซุมื้อเนาะ
จ้าก็เลยได้
เอา FC ผู้ใดนะครับอยากช่วยเหลือแม่เขียวหรือทำบุญใส่บาตรให้ตากับยายเนาะ
จ้าก็ใส่
ก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับ
ให้เพิ่นเลยก็ได้จ้า
ติดต่อมารวยกับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นสะพานบุญให้นะครับเบอร์โทรมาเลยก็0616737278นะครับ
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ 065 090 3848เด้อค่ะ
ติดต่อมาได้ทั้งสองคนเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นสะพานบุญให้แม่เขียวน้อยเพิ่นนะครับเพิ่นก็คงจะได้เลี้ยงเนาะเพิ่นว่าไว้เรื่องมื้อเนาะ
เลี้ยงอัน
ว่าได้เว้าไว้อยู่ว่า
ใส่บาตรเนาะ
สิไปใส่บาตรให้ปู่กับย่าคันออก46มาคักๆโดยที่บ่ได้กลับเลยนะเว้าไว้
สิไปใส่บาตร บ่ได้กลับ
เอาฝันเลยเคยว่าฟังไหมนะ
มื้อ ฝันว่าไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดบัดนี้อั่นก็ได้เห็ดเต็มกะตาแล้วก็เลยสิกลับบ้านกลับบ้านก็เลยหลงโคกโทรศัพท์ก็เสียก็เลยนั่งไห้อยู่ผู้เดียวตากับยายก็เลยย่างเข้ามาหาก็เลยว่าเอาโทรศัพท์ใหม่ให้รหัสโทรศัพท์4646เด้อว่าซั้นเพิ่นว่าไปนั่นล่ะแล้วจั่งกลับเมียบ้านได้เพิ่นว่ามันแฮ่งบ่ได้กลับเนาะไอ้ตุ้ยว่าเล
เด็กบ่ได้กลับดอก
ขมันสิกลับบัดนี้มันแฮ่งบ่ได้กลับนะ
มันบ่ได้กลับ
เบอร์มือถือที่หายก็
อือ
7746เนาะ
ก็46อีกเนาะ
7746
ป๊าดทำจับมือซื้อได้พี่น้อง FC เนาะ
มีแต่ 46 1 2 3 4
FC บ่รู้ว่าซื้อนำบ่เนาะ
จ้ะ
4 จุดเนาะ 46เนาะ
ถือว่าเพิ่นฝันแม่นดีๆในงวดนี้เนาะ
ก็มีแต่ตัวเดียวกันอักลาก
FC สิหมานสิรวยนำบ่แต่อั่นผู้ฝันเองอั่นได้อยู่50 บาทก็ ก็มีแนวจ่องให้ไปซื้อนั่นล่ะ
ติ
เจ้
คุเที่ยคันได้ยินว่าเลขแต่ว่า
อืม
อัน
ได้ยินเจ้าอื่นเขาว่าอั้นว่าอั้นว่าอั้นแหม
สมันเล่นมาเลย
แม่นบัดนี้เจ้าในโรงงานเขาแฮ่ง ว่าบ่อั้นก็เลยหยอดนะ
อยู่บ้านเฮาอั้นบ่แม่นติ
อืมเอานะครับก็ คือว่าล่ะเนาะ ก็ถือว่า แม่เขียวเพิ่นสุดยอดดีเนาะ
อ๋อ
ฝันไปเลย
บ่ทันฝัน
ฝันไป
เปิดฝันกันมาเลยก็ถามมาเลยแล้วเนาะ
เอ้าเฮามาถ่ายมื้อใดมื้อวาน
ไต้วาน
มื้อไทยมื้อวานนี่แหม่
คำๆน่ะ
เออคำเนาะ
อือ ถ่ายมื้อวานดอก
เดี๋ยวเพิ่นก็สิฝันให้อีกคือเก่าล่ะเนาะ
ฝันนี่คือเก่าเนาะ
นั่นล่ะ
เพิ่นเคยฝันแม่นเนาะ
แม่เขียว
เดี๋ยวเ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็มาบอกอีก
พิ่นต้องมาบอกอีก
ก็ใส่บาตรให้เพิ่นเนาะ
เพราะว่าเราได้คุยอั่นหาเพิ่น
ใส่บาตรให้เพิ่น
อย่าเฝ้า
เนาะ
ค่ะ
อย่าเฝ้าอันไปสังฆทานหยังเพิ่นเด้อเอาใส่บาตรไว้ก่อน
อย่าฟ้าวใส่เพิ่นก็บ่มา
ใส่
พอเพิ่นจักหลายๆงวดก่อนจั่งว่ากันใหม่
เวลางวดก่อน
แม่นใส่บาตรแล้วก็สินึกถึงเพิ่นที่ว่าเพิ่น
อืมครับ
อั่นย่างเข้ามาหาเรานึกหน้าตาเพิ่นออกอยู่
แม่เขียวเราเป็นคนที่สวดมนต์ประจำเด้ เพิ่นก็ใส่บาตรดีเพิ่นเป็นคนที่มีศีลเติบหนึ่ง เนาะนะครับก็ถือว่าเพิ่นคนใจดีใจงามเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าเด้เพิ่นอธิษฐานพญานาค ว่าให้บ่แม่นก็ให้ฝันใหม่ก็ฝันใหม่อีหลีเนาะ
แม่นเออคันบ่แม่นให้ฝันใหม่ก็ได้เว้าจั่งซี้อยู่
อืม
คันแม่นก็บ่ต้องให้ฝันให้นิ่งอยู่ มื้อมาถ่ายมื้อวานก็ว่าอยู่
อืมเว้าอยู่เนาะ
ก็เว้าอยู่อือ ก็เลยฝันได้ตัวนี้ล่ะ4646เด้อว่าซั้น
ย้ำสองเที่ยสามเที่ยเนาะอัน46
ย้ำ
46 เด้อจั่งว่า
คักเนี่ยเขาคักเขาเนี่ยเนาะ
โอ้ยถูกจักหลายๆเนาะจั่งสิส่วง
คันแม่นออก646นี่แฮ่ง ป๊าด
รวยแต่ไม่เขียวรวยคือรวยบ่ เพราะว่าเราสิมาสามตัวหลายกว่าสองตัว
โอ้ยสามตัว 646สิ
สามตัวสามหางแม่น
อืมไม่เขียวเราเป็นคนที่มาสาม
สองตัวใส่เนาะจั่งซี้
แต่นั้นซื้อนำ
ตัวหลายกว่าสองตัว
เพิ่นมักสองสามตัว
ซื้อในโอ๊ยติ
อืม
นั่นล่ะก็
เพิ่นมักสามตัว
อันเลย แม่นมักสามตัว
เป็นคนที่มาสามตัวนะครับอืม
อืม เอาสองใส่
มักสามตัวเบิ้ลเออ
เอ้ยซื้อสามตัวอิหยัง646ติ
แม่นสามตัวซื้อ 646
อืม 646
อืม
มันออก246
สุดยอดดีๆเนาะเดี๋ยวตามมาอีกทีหนึง
สุดยอดเด้อ
ก็พี่เขียวเราสิมีสัมผัสพิเศษเนาะดอก
บ่ได้กลับ
เราสิมักเห็นสิ่งที่ลี้ลับ รู้สึกว่าอันผู้กับยาคู่นี้ น่าทรงน้องชายก็เคยเห็นแม่นบ่ครับอยู่ในป่า
แม่นอันนี้เคยเห็นตัวจริงๆเลย
อืม
หมายถึงว่าไปเห็นตอนหลงโคกหลงป่าจังซี่บ่
แม่นตอนหลงโคกหลงป่า
ยามกลางคืนเนี่ย
ยามมื้อคืนดึกๆ
เป็น แบบใดเป็นแบบคนนี่บ่
แล้วบ่ไหลบ่
เป็นแบบสองผัวเมียนั่ง
มันบ่ย้าน
คือจั่งนั่งแบบอยากข้าวหิวข้าวมัน
อืมเนาะ
ก็บ่ายข้าวให้มันก็ว่าอย่าให้หลงโคกหลงป่าเด้อให้ออกไปได้มันก็ว่าจั่งซี้นะ
โอ้ นางคืออยากกินอิหยังนี่ติ
เออนั่งคืออยากกินอิหยังนี่ล่ะ
เออเนาะ
อืมเพิ่นซื้อเด้มันหน้าไม่เขียวก็ติดป่าเด้
แม่น
ก็ถือว่าเป็นรอยโคกรอยป่าเนาะเพิ่นก็สิรู้ว่าแม่เขียวเป็นคนจิตใจดีคนที่มีความเมตตาคนที่
นั่นล่ะ
ช่วยเหลือทั้งโลกมนุษย์โลกวิญญาณ
นั่นล่ะ อั่น เลขอั่นพญานาคอั่นเสี่ยงก็เลยไปเสี่ยงคืออั่นหมอรวยบอกว่าเสี่ยงให้แหน่เด้อนั่นล่ะก็เลย เสี่ยงว่า คันแม่นแล้วอย่าให้ฝันอีกคันบ่แม่นให้ฝันใหม่ ซั้นก็เลยฝันใหม่นั่นล่ะ
ฝันไม่ดีเนาะ
ฝันใหม่ แต่ว่าไปถ่ายรูปจั่งใดก็บ่ติดแหมเอ้าคือเป็น
พี่น้องเนาะ โอ้เนาะ
อธิษฐานว่าซั่นพอแต่เว้าแล้วได้ปั๊บโอ้ฝัน
เมื่อกี้แม่เจตุ้ย ไปอธิษฐานไทยหนองเพิ่นบ่ได้อธิษฐานที่แรกไปไทย
บ่ได้อธิษฐานถ่ายเลย
ไทยได้ก็บ่ติดเพิ่นว่า 3เที่ย4เที่ยก็
ถ่ายสามเที่ยมากดเบิ่งในภาพมันมีแล้วมันก็หายปึบขึ้นมาแล้วก็ไป
อืม
กดวิดีโอก็บ่มีเสียงแต่
เอ้มันอยู่ นั่นแหล้ว
บัดพอแต่ขอกดวิดีโอเสียงเว้าอีหลี
หมอรวยว่าไงเจ้าถ่ายรูปเจ้าของเพิ่นว่าหั่นบ่ได้ขอแล้วซั่นหน่อยไปขอทำแม่มันสิติดบ่เลยไปลองเบิ่ง
คนจริงลูกอีกแล้ว
เป็นจังไดบัดนี้
ติดปั๊บแหม
ติดเลยเด้
งงคือกัน
อ้าวก็แปลกว่ะ
สามเที่ยก็ถ่ายแล้วมากดวิดีโอ แล้วก็ภาพก็วืดไป
บ่ได้จังเที่ย
เอ้าบ่ได้
เลื่อน
บัดนี้อธิษฐานเพิ่นบัดนี้มากดเสียงดังเบิ่มๆขึ้นเอ้าแม่นอีหลีว่ะ
ติ
หมอรวยบอกเพิ่น
ก็งง เจ้าอธิษฐานไปบ่เลยว่าเอ้า
เฮ้ยจะถ่ายของศักดิ์สิทธิ์แต่ต้องขอเพิ่นติล่ะว่าเด้
ก็บ่รู้แหล้วเนาะ ก็ถ่ายปั๊บเลยแหล้วบ่เหลียวเอา
เออ
นั่นล่ะฝัน
เราจะไปหาถ่ายมึงเอาไว้เด้อซั่นน่ะ
ฝันอีก
ลูกหลานขอถ่ายอันนี้ปกไปเฮ็ดปกคลิปแหน่เด้ออันอิหยัง
ภูมิพญานาค
ขออนุญาตแหน่เด้อภูมิเจ้าที่ก็ได้ถ่ายติดปั๊บ
ติดปั๊บดิอ้าวบ่เชียร์ก็ต้องเชียร์เด้อพี่น้องเนาะ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเอาอีหลี
เออนี่แม่
ถ่ายบัดใดก็กดเบิ่งหายวึบไปจั่งซี้ จึ๊บไป
อืม
นั่นล่ะ
บัดถ่ายอีกมาเห็นเอ้ามันคือบ่ได้จักเที่ยเลยมาถามหมอดู
เดี๋ยวเพิ่นต้องมาให้โชค
เจ้าขอไป
อืม
อีก
อือเห็นบ่
คิดว่า
ก็เลยว่าล่ะเจ้าขอไปเจ้าเสียนั่นน่ะ
นั่นล่ะ
วึบไปบ่ได้ภาพจักเที่ยสามเที่ย
อันมื้อที่เพิ่นมาบอกอันตัวนี้นั่น แต่ของตีไปเองอัน 811ถูก
ถือเซย
ที่ถูก
เสยอีกว่าปลาก็แปด
ถูกเสย
น้ำก็หนึ่งนาคก็หนึ่งก็เลยตีเป็น
โอ้
ก็เลยถึงหนึ่ง
811แม่นเลยถูกได้
ถึงเลขเล่ามื้อนั้นเนาะ
11 ถูกเลขลาวมื้อ
ถูกเลขลาว
โอ
นั้น้
ยนี่เพิ่นผู้เพิ่นมีดวงกัน
อีก
11 เออผู้มีดวง
วะ
นั่นล่ะ
ตีไปจั่งใดก็ได้
เขาก็ไปเอาตามตัวเพิ่นบอกแล้วบ่ได้ไปตีแล้ว
มื้อแม่นมื้อฝันเห็นเพิ่นเลยก็ไปซื้อเลขลาวของมื้อ
ดวงเนาะ
ถัดมาเนาะ
ก็ถือเนาะ
นั่นล่ะเออก็ได้อีก
ก็ถือว่าเพิ่นมีโชคดีเนาะ
ดวงกำลังมา
เอาไม่เขียวแล้วก็หนึ่งดวงกำลังมาสองเราเป็นคนที่ คนมีเมตตาสูง
คนมี
คนปฏิบัติสวดมนต์ทำวัดเนาะ เทวดาพวกภูตผีปีศาจเพิ่นก็ ฮู้ว่าคนผู้นี้เป็นคนใจดีผู้งาม
มันก็มาบอกว่าติ
เพิ่นก็อยากมาให้โชคเพื่อขอโชคขอลาภนำเพื่อว่าให้ได้
จ้ะ
ทำบุญใส่บาตรให้เพิ่น
ได้ทำบุญใส่บาตรให้เพิ่นนั่นล่ะ
ทำมารวยกับแม่ตุ้ยก็ขอเป็นสะพานบุญให้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะให้มอบแก่แม่เขียวไว้ใช้ใส่สอยเนาะเดี๋ยวจากใส่สอยก็ขอใส่บาตรให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นสิได้มาอีกเนาะ
นะครับเนาะ นะครับ ก็ อนุโมทนาบุญกับ FC เด้อนะเพิ่นโอนมาเนาะ
ค่ะ
บาทใดสลึงใดก็ให้ได้ขึ้นหลายกว่าเก่าเป็นพันเท่าหมื่นเท่าเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ท่านมา100ก็ได้
กลับไป
ค่ะ
100,000ท่าน 1,000ก็ให้ได้ล้านหนึ่งเนาะ
100,000 จ้ะ
ค่ะ
ให้กินฮอดอันแอดมินนำหังรวยกว่าเก่าอีก
<laughs> โอ้ย
แอดมินก็
พอได้ค่าน้ำมันติแอดมิน
ค่าน้ำมันเนาะ
แล่นไปซุหม้อง
อ้าวขอบคุณแม่เขียวน้อยหลายนะครับ
แม่นแอดมินก็จะสิแล่นหาเนาะนั่นล่ะ
ฝันดีก็อย่าลืมน้องนุ่งเด้อเด้อโทรหาคือเก่าล่ะ
ช่อง บ่ลืมดอก
นะครับน้องนุ่งก็
ช่องหมอรวยกับช่องอันแม่
แม่ตุ้ยเนาะ
แม่ตุ้ยรวยรายวัน
ตุ๋ย รวยรายวันสิได้ยอด
ยอดคนติดตามใกล้สิได้สร้างรายได้แล้วเด้ใกล้แล้วแหมใกล้แล้ว
ติ โอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะใกล้ได้ฉลองเนาะ
้
3,000กว่าใกล้สิพอ4แล้วแหม
แม่ นคราวเดียวหนึ่ง
คราวเดียวเนาะ
4,000มันจังสิได้สร้างได้เลย
ถือว่า FC มีเมตตาเนาะสนับสนุนทางช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันเนาะ
ค่ะ เล ขเข้าดูๆก็ได้ไวเท่านั้นเนาะ
กับสนับสนุนหมารวยล่ะนะครับถึงสิเว้าบ่เก่ง อันเว้าบ่ถูกเว้าผิดเว้าถูกแต่ว่า หาเลขนี่ถือว่าหาแม่นอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ก็พอให้ FC มีโชคเนาะมีดอกเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
เว้าบ่เก่งคือเขาเจ้าแต่ว่าหาเลขดีอยู่เดะแม่นบ่
เออก็อดสาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เข้าบักหลายเด้ เข้าบักหลายปึกซะ
เขาหลายๆเด้อมื้อนี้นะครับก็อดสาฟังอดสาเบิ่งเนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
เข้าหลาย เข้าหลายเจ้าแม่
ถือว่าเป็นคลิปบ้านๆคลิปแบบ
ค่ะ เว้าบ่เก่งคือเขาเจ้าดอกแม่นบ่
ไทบ้านเว้ากันเนาะปะเตอปะตาแต่ว่าก็มีแต่ความจริงใจ
เว้าแบบ เว้าแบบ
เลขก็หาแม่นๆให้เนาะ
ตามประสาพื้นบ้านนอกเรานี่ล่ะ
นะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่เขียวหลายครับผม
สวัสดีค่ะ